สวัสดีครับ
สวัสดีครับกลับมาพบกับเรารายการจันตุ้ยวิทอาร์ต EP ที่ 101 นะครับ
101แล้วนะครับ
วันนี้เราก็ยังชมพิพิธภัณฑ์ทางด้านงานศิลปะที่ Pushkin Museum นะฮะเป็น part 2นะฮะต่อจากครั้งที่แล้วครับ
ครับผม ครับผม
โอเค
นะครับก็พุชกินนี่อยู่ที่
มอสโก
มอสโกนะครับเผื่อใครอยากไปตามนะฮะ
นะครับ อืม
ก็เก็บงานดีๆไว้เยอะเลยงานตะวันตกด้วยหลายอันนะครับ
ครับ
นะฮะวันนี้เรามาดูงานโกแกงอันหนึ่งที่ชื่อว่า
นะฮะ
King's Wife หรือ Queen นี่แหละนะฮะ
ครับครับ
หลายคนก็งงอุยตายทำไม Queen กลายเป็นชาวป่าชาวเขา
อืม
เพราะอะไรนะฮะเพราะว่าโกแกงเนี่ยก็ ไปอยู่กับไทติไปอยู่กับชาวป่าชาวเขาไง
ครับ อืม
เพราะนั้นนี่เป็น Queen เป็นเมียของหัวหน้าเผ่าอะไรเงี้ยอันนี้ก็ต้องเดานะฮะ
ครับ
เพราะเขาเขียนชื่อไว้แค่นั้นแต่ก็อย่างที่บอกไง งานโกแกงเนี่ยเป็นงานที่สนุกเป็นงานที่เขาเรียกว่า primitive primitive คือว่า
ครับ
ย้อนยุคย้อนอารมณ์นะ
อืม
บางทีก็เหมือนเด็กว่าแล้วก็ได้ในแง่หนึ่งได้อิทธิพลจาก Japonism นะฮะเหมือนกับแวนโกะด้วยแวนโกะโกแกงนี่เคยทำงานด้วยกันนะครับแล้วก็ทะเลาะกันนะฮะแต่ว่า
อืม
โกแกงก็จะ วาดอะไรที่ primitive ในทั้งเนื้อหา
ครับ
แล้วก็เทคนิคด้วยนะฮะบางทีก็เหมือนเด็กๆวาดอะไรเงี้ยเส้นอะไรเงี้ยนะฮะเรียบๆนะฮะแต่ว่า
อืม ครับ
เนื้อหาก็คือเขาจะ วาด ชีวิตชาวเกาะนะฮะแล้วก็ไปโดเนียอยู่ที่นั่นด้วยครับ
ครับอืม
นะฮะก็ใครชอบแนวนี้ก็ สวยนะฮะใช้สีที่รุนแรงหลายรูปนะครับ
ครับ
แล้วก็รูปต่อไป Hercules and Omphale ก็ Boucher นะครับ
อ่า
นะฮะรูปนี้ก็
ฟรองซัวบูเชอร์
ใช่ฮะจะเห็นก็เป็นเรื่องราวของเรียกว่า กรีกเนาะนะฮะ
ครับ
Hercules นะ รูปนี้ก็ประมาณ อ๋อก็ค่อนข้างเก่านะฮะเป็นศตวรรษต้นศตวรรษที่18เนาะ
ครับ
นะฮะ ก็รูปต่อไปนะครับที่อยากจะนำเสนอ ก็ เป็นรูปของเรมบรันต์นะฮะ แล้วก็รูปนี้ก็คือ อาหาสุเอโรสนะฮะ
อืม
กับเฮอร์มานนะครับ
ครับ
รูปนี้เป็นรูปของในไบเบิลเหมือนกันนะครับรูปนี้ก็ส่วนมากเลย
อืม
นะฮะก็อย่างที่บอกเรมบรันต์นี่โอ้โหอยู่ในรัสเซียเยอะมากโดยเฉพาะที่เฮอร์มิทาจนะฮะ
อืม ครับ
รูปนี้รูปหนึ่งก็จะเห็นว่าก็เป็นเทคนิคเขาอะเขาโนเนียหน่อยแล้ว ก็มืดสว่างนะครับ
อืม
นะฮะอันนี้เป็นทิ้งฝีแปรงนะฮะก็เป็นอันหนึ่งที่ต้องไปดูนะฮะเป็นรูปที่ rare นะครับ
อืม
รูปต่อไปนะครับ Night Cafe ใช่ไหม
ครับ
นะครับ รูปนี้แน่นอนของใครครับอาร์ต
ก็แกงเหมือนเดิมฮะ
โกแกง อันนี้ก็น่าจะเป็น อยู่ที่โต๊ะ
อ่า
ใช่ไหมโต๊ะเล่นบิลเลียดนะฮะแต่เทคนิคนะฮะอันนี้น่าจะเป็นในเมืองแหละแต่ว่าอย่างที่บอกกันนะฮะแต่ว่าเทคนิคของไอโกแกงก็จะชัดเจนมากก็คือ
ครับ ครับ อ่า
แนวเดียวกับแวนโกะตรงนี้ก็คือว่า Japonism เรียบตัดเส้นนะครับนะฮะ
อืม
แล้วก็รูปต่อไปนะครับ รูปอะไรครับอาร์ต
Window at Tangier
โอเคก็อย่างที่บอกมันมี งานหลากหลายมาก
ของศิลปินชื่อเฮนรี่เมติส
ใช่ใช่เฮนรี่แมททิสคนดังของเรานะฮะแมททิสเนี่ยแหละฮะ ก็แมททิสก็ หลายคนชอบนะก็เป็นช่วง อยู่หลังปิกัสโซ แล้วก็ contemporary กับปิกัสโซ
ครับ
แล้วก็วาดเหมือนเด็กๆก็ถือว่าเป็น modern art เต็มที่แล้ว
ครับ
นะครับเพราะนั้นก็แสดงถึงความหลากหลายมากเลยของที่พุชกินนี่นะครับ
ครับ
ซึ่งไม่แพ้ งานใน museum ต่างๆของตะวันตกเลยเพราะฉะนั้นต้องไปดูนะฮะใครจะไปดูกับผมก็ปลายเดือนกันยา
ครับ ครับ
นะฮะถึงต้นเดือนตุลามีทริปนะครับ
โอเค
เก็บหมดเลยครับผม
โอเคครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ